เมื่อวานแว้นไปเมืองชน เมื่อวานแว้นไปเมืองชนสาวสาวหนองมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไประยองเมื่อวานแว้นไประยองสาวสาวจะลองบอกคนระยองฮี เหมือนฮี หน้าเหมือนฮี เหมือนฮีเหมือนคนระยองฮี
เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเราขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีได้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  ก
มาตีเปียกต่อ
ยืนตั้งรับขันหมากเคียงคู่ เท่ากันยืนรับประตูข้างหน้า
เดี๋ยวแล้วใช่ไหม หลังเฉยหลังเฉย คนเขารับแล้ว
ไปทีนี้เข้าได้
ยายอยากได้อะไร เรามีอะไร อยาก
เอาหนักๆเอาใหญ่ไป
โอ้ เอาอะไร เอาอะไร
เอ้ยขออะไร เราไม่รู้จักนะเวลานี้ วันนี้มาทำอะไรคะ
หาเจ้าสาวครับ
แล้ว
สาวแต่งงาน
แล้วรักไหมคะ
รักมากครับ
มากแค่ไหนคะ
รักมากครับ
ไม่ได้ยิน
รักมากครับ
รักยังไงนะรักใคร
รักไก่มากครับ
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงร้องเพลงกันร้องเพลง
รักไก่จะไปต้มร้องไง
ไก่ไก่ไก่
ไก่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 
ถามว่ารักไก่มากแค่ไหน แค่ไหน
รักไก่
เท่าไหน
มันไม่ได้เตรียมมาตอบ
เอาไม่ได้เตรียมมา
โอ้ยดังดังดังรักไก่มากแค่ไหน
รักไก่เท่าแฟนได้ไม่มีวันเต็มโอเคป่ะ ครับ
ตาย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 
นู่นนู่นนู่นมันมี slope มันมี slope เดี๋ยวมีไหลนะเดี๋ยว
บ้านผมก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ไม่
บ้านผมก็ไม่ได้บ้าน
นั่นแหละนั่นแหละกำลังเป่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันนี้ไกลไม่รู้มาไกล
โอเคนะครับวันนี้อยากได้อะไร ตัวใหญ่เนี่ย